สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ เป็นคัน Daiwa Crossfire นะครับ นี่เข้ามาเยอะเลยนะครับ นะครับ เป็นคันกาไฟ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิด้ามจับเป็นโฟม อี วี เอ ราคาถูกมากๆนะครับพี่ๆครับ จับต้องได้แน่นอนนะครับ วันนี้สินค้าเข้ามาเยอะเลยนะครับ เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆนักตกปลาทั้งนะครับ รุ่นใหม่และรุ่นเก่าก็ใช้ได้นะครับ อยากจะลองสัมผัสกับคันนะครับ คุณภาพดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ Daiwa Crossfire เข้ามาแล้วนะครับพี่ๆครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าใช้ได้หมดเลยนะครับ คุณภาพดีไกด์ฟูจิ resist ฟูจินะครับ แล้วก็เสริมด้วย X-Cross ด้วย มีให้เลือกทั้งขนาดท่อนเดียวและ สอง ท่อนนะครับ weight แปดสิบเจ็ด ทั้ง bait และ spin นะครับ weight สิบ ยี่สิบ ทั้ง bait และ spin ท่อนเดียวและ สอง ท่อนนะครับ บางรุ่นนะครับอาจจะหมดพี่ๆทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับว่าอยากได้ขนาดนะครับ สองท่อนนะครับ พี่ๆก็เลือกเข้ามาได้นะครับ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ Daiwa Crossfire นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันกาไฟ X-Cross นะครับ Made in เวียดนามนะครับ ตัวนี้เป็นงานเวียดนามเลยนะครับ คุณภาพนะครับ ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ผมขอเป็นคันสองท่อนแล้วกันนะครับ เป็นคันกาไฟนะครับ นะครับ คันกาไฟพุดเดิ้ลนะครับ มีตัวเกี่ยวนะครับ นี่โรงงานทำตัวเกี่ยวมาให้ เอาไว้เกี่ยวตาเบ็ดนะครับ ตัวนี้เอาไว้เกี่ยวตาเบ็ดนะครับ บางครั้งเราไปเกี่ยวไกด์นะครับ กระแทกนะครับ ไกด์วงในชำรุดเสียหายนะครับ มีให้เห็นก็เยอะนะครับ บางรุ่นไม่มีมาให้ แต่รุ่นนี้ทำมาให้นะครับ เอาไว้เกี่ยวตาเบ็ดนะครับ เวลาที่เราย้ายหมายเคลื่อนที่ขับมอไซค์นะครับ เกี่ยวนะครับ แล้วขับไปเลยนะครับ หรือว่าเอาไว้หลังรถนะครับ เกี่ยวไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องนะครับถอดเหยื่อ อันนี้แบบสำเร็จเลยนะครับ เกี่ยวตัวเหยื่อพร้อมสายนะครับ พร้อมออกตกในหมายต่อไปได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกี่ยวสำหรับคัน Daiwa Crossfire ตัวนี้นะครับ คันที่พูดถึงเป็นงาน X-Cross ในช่วง ท่อนล่างนะครับ ส่วนท่อนปลายก็จะเป็นคันเป็นงานกาไฟปกตินะครับ เป็นงานกาไฟปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ เป็น blank น้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็น blank น้ำตาลนะครับ blank น้ำตาล ไกด์วงในเป็น O-ring ฟูจิ O-ring คันกาไฟ X-Cross เสริมนะครับ เพิ่มความแข็งแรงความเหนียวนะครับ ให้กับคันท่อนล่างนะครับ ส่วนท่อนบนเป็น งานกาไฟปกติครับ เป็นงานกาไฟเคลือบมาให้นะครับ เป็นงานกาไฟเคลือบมาให้ blank น้ำตาลสวยๆเลยนะครับ ชุดไกด์ของคันเบ็ดนะครับ ชุดไกด์ของคันเบ็ดตัว Crossfire เนี่ยนะครับ ไกด์จะใหญ่นะครับ ข้อดีของไกด์ใหญ่ๆนะครับก็คือเวลาเราต่อสายฟลูโรคาร์บอนหรือสาย shock leader นะครับแล้วเรากรอสายเข้ามาด้านในนะครับบางครั้งถ้าเป็น guide micro guide รุ่นใหม่ๆจะเป็น micro guide บางครั้งเรากรอเข้ามาแล้วตีออกไปบางครั้งสะดุดถ้าเป็น micro guide แต่ตัวนี้เป็นไกด์ตัวใหญ่ตีไม่สะดุดนะครับตีไม่สะดุดเราสามารถใส่สายฟลูโรคาร์บอนสมมุติถ้าในกรณีที่เรากอเข้ามาใส่สายฟลูโรคาร์บอนนะครับเล่นงานใหญ่ๆก็ ห้าสิบ หกสิบ นะครับตีออกไปก็ยังไม่ค่อยสะดุดกับตัวไกด์เท่าไหร่นะครับก็ช่วยรักษาตัวไกด์วงในได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไกด์ตัวใหญ่ Fuji O-ring Daiwa Crossfire นะครับ Release Fuji นะครับ Release Fuji foregrip เป็น อี วี เอ นะครับท่อนล่างเป็น อี วี เอ นะครับ Puddle นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงพี่ๆครับพันกว่าบาทพันนิดๆเองนะครับพี่ๆครับพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าน้องๆนักตกปลานะครับรุ่นใหม่นะครับอยากจะขยับนะครับคันที่มีคุณภาพตัวนี้นี่แนะนำเลยนะครับ Daiwa Crossfire ไกด์ใหญ่ๆนะครับตีเนี่ยไม่มีสะดุดนะครับไกด์สวยๆนะครับตัวนี้นะครับก็สินค้าเข้ามานะครับเลยแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้สำหรับเจ้าคัน Daiwa Crossfire อันนี้เป็น bait casting เดี๋ยวให้ดูตัว spinning สักหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวผมแกะ spinning ให้ดู ถ้าเป็น spinning guide ขาเดียวสวยมากๆคลาสสิกเลยครับนะครับถ้าเป็น spinning นี่ไกด์ขาเดียวนะครับคันกาไฟนะฟูจิอลูมิเนียมนะครับออกไซด์ O-ring นะครับ Concept Guide อี วี เอ Grip นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับกับเจ้าคัน Daiwa Crossfire ตัวนี้นะครับนี่หกฟุตหกนะครับความยาวที่หกฟุตหกนะครับ weight medium นะครับแปดสิบเจ็ดกับสิบ ยี่สิบทั้ง bait และ spin ท่อนเดียวและสองท่อน สวยๆเลยครับ พี่ๆที่สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับสำหรับคันเบ็ดตีเหยื่อปลอม Daiwa Crossfire ตัวนี้นะครับวันนี้เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนักตกปลาทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้รับชมกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดของคันนะครับเจ้า Daiwa Crossfire นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ